สวัสดีนะจ้าพี่น้องไปสุขุสุคนคือเก่าเลยจ้าเพื่อนจ้ามากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะจ้าอยู่แถวลานชายทุ่งแถวบ้านดงโชคดู อันนี้เป็นน้ำจิ้มมันก็จะมีน้ำตาลถั่วลิสง ถ้าชอบเปรี้ยวก็ใส่น้ำส้มนิดนึง ใส่น้ำปลานิดนึงเอาไป แกมกับเนื้อ เนื้อลวกนะเพื่อนนี่แล้วก็ใส่ ซอสพริกเพื่อน ซอสพริกนะทุกคน กะปิเพื่อน เฝอเฝอ เฝอเมืองนครพนม เนี่ย จะต้องใส่กะปินะทุกคนจ๋า จริงๆแล้วจะต้องใส่กระเทียมเจียวด้วยนะคะทุกคน แต่ว่าเรา เราไม่ใส่ เราก็ไม่ต้องใส่ถ้าใครไม่บ่มักนะคะเพื่อน นี่เส้นเล็ก น้ำตกเฝอนครพนมเพื่อน อุ้ยเป็นตาแซ่บเด้อพี่นะ ก็สิเสียงดังนิดนึงทางร้านเพิ่นกำลังปรับปรุงร้านเพิ่น <laughs> โอ้ แซ่บบ่ ใส่น้ำปลา นี่เนื้อลวก เนื้อลวกแซ่บๆเพื่อน อือหือ หิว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  <laughs> ดูพริกจีเพื่อน พริกจี อืม ไปเลยนะจ๊ะ อุ๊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  โอ้ เนื้อติดมันเพื่อน น่าจะเป็น เสือร้องไห้ อืม ครับ พริก อืม จิ้มกะปิ อืม ดูผักเพื่อน ผักน่าทานมากเลย อืม อืมดู อืม สามสิบกีบอันนี้สามสิบกีบ
เลยพี่ ครับ ไม่รู้ ที่นี่ครับ ผมเอา เอา เอาเส้นมาม่าครับ มาม่าเนื้อ แล้วก็เอา ลวกลวกด้วยนะ รวมเลย
จำเหมือนเดิมใช่ไหม
เดี๋ยวสั่งลวกลวกไปแล้วนะลวกลวกครับ ฮะ ได้เหรอ
อืม
เมื่อกี้น้องผู้หญิงสั่งลวก อ๋อครับจานเดียวครับจานเดียว ผมกลัวซ้ำกันก็เลย
แซ่บมากเพื่อน
ครับ
อร่อย อืม มานั่งทานอยู่ร้านนะเพื่อน ก็จะเสียงดังนิดนึง <laughs> โอ้ลูกค้าเขาเยอะเลยเนี่ย แต่จะขออำลาพาจากในคลิปนี้คือเก่าและเพื่อนเจ้า เสียงดัง บัดมาพบมาพ้อกันใหม่ก็ตุ๊กติ๊กกินแซ่บนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมวิดีโอช่องน้อยๆช่องนี้นะคะทุกคนบ๊ายบาย
ไปพาน้องกลับเลยไป